คนแปลกหน้าอย่างเงี้ยเขาจะแบบแสดงอาการแบบนี้เลย เพราะว่าเหมือนแบบไม่ชิน
อาการเมื่อกี้คือ
จะกัดพี่รออยู่ด้านบนไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราดูข้างบนนะครับ
ได้โอเคตัวนี้เจเดนตัวผู้มีไข่
ฮะ นี่คือ
<laughs> ไข่
โอ้ยนี่ไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ไง
ลองอุ้มดูไหมไม่ไม่ไม่ให้อุ้ม
อะจับมือได้ไหมจับจับขาได้ไหมผมจะเสียวเสียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกกัน เขาดมเขาดม มีปัญหาอย่างเดียวเรื่องเขี้ยว
นี่
เวลาติดสัตว์อะเขาจะค่อนข้างที่จะดุมาก
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ BalconZoo นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณมายนะครับ Power Paws นะครับ
ใช่
ก็เดี๋ยววันนี้คลิปนี้นะครับ หลังจากที่เราเอาน้องสีนวลเนี่ยมาส่งที่บ้านคุณมายแล้ว เราจะให้คุณมายแนะนำนะครับ พาไปดูสัตว์สักสองสามชนิดนะครับ ที่คุณมายเลี้ยงอยู่ตอนนี้นะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ อ้าวตัวแรกเป็นอะไรครับคุณมายพาไปเลย
ก็จะมีเมียแคทอยู่หนึ่งคู่นะคะ ชื่อเจเดนกับเจด้า
นี่ นี่คือน้องเมียแคทนะครับ นี่หน้าตาแบบนี้นะ
ต้องถ่ายตรงนี้ก็ได้ ถ้าแบบคนแปลกหน้าอย่างเงี้ยเขาจะแบบแสดงอาการแบบนี้เลย เพราะว่าเหมือนแบบไม่ชินแต่ถ้าเป็นกับเจ้าของเนี่ยเขาจะรักเจ้าของมาก
อ๋อ
แต่ถ้ากับคนอื่นคือจะกัด
อาการ อาการเมื่อกี้คือ
จะกัด
คือจะกัดเรานั่นเองนะฮะ
ใช่เขาเป็นสัตว์เฝ้าบ้านได้ดีอะค่ะ
ก็คือเอาไป
ปกติบางบ้านเขาก็จะเลี้ยงแบบกรงที่ใหญ่กว่านี้ แต่บ้านไม้พื้นที่จำกัดไม้ก็จะเลี้ยงกรงประมาณนี้แล้วก็จะปล่อยทุกเย็นออกมาวิ่งเล่นหมดเลย
ครับ อ๋อ สามารถปล่อยออกมาวิ่งเล่นได้ เขาจะไม่หนีเนาะ
ใช่ ไม่หนีค่ะ เพราะว่าปล่อยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเขาไม่ออกนอกบ้านก็เล่นอยู่แถวนี้
ครับจำเจ้าของได้ไหม
จำได้ค่ะ เพราะว่าถ้าคนอื่นจับก็คือกัด แต่ถ้าเป็นคนที่แบบคลุกคลีทุกวันเขาจะไม่กัด
ครับ ถ้าเราจับออกมาเขาจะพุ่งมาหาผมไหม
ถ้าพุ่งไหมมัน พี่รออยู่ด้านบนไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราดูข้างบนนะครับ
ได้โอเค
เราจะให้คุณมายอุ้มออกมาให้ดูก่อน
ได้
แวบๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลี้ยงกันนะ ให้คุณมายแนะนำวิธีการเลี้ยง
เอาออกมาลูกมา
นี่คือปล่อยออกมาแล้วนะครับ เจเดนกับอะไรนะ
เจเดนกับเจด้าตอนนี้เจเดน
เจเดนกับเจด้า สวัสดีเจเดน น่ารักมากเลย
เออ
สองตัวพร้อมกันเลย
นี่เจด้า
เจเดน ตัวไหนเจเดน
ตัวนี้เจเดนตัวผู้มีไข่
ฮะ นี่คือ
<laughs> ไข่ใหญ่อันนี้เจด้าอุ้ยลูก
อ่าเจด้า เป็นผู้หญิง
ใช่
อันนี้คือไม่ใช่พี่น้องกันเนอะที่เอามาอืม
ไม่ใช่ค่ะโคมาจากคนละที่อันนี้มาจากมินิซูอันนี้มาจากฟาร์มที่นนทบุรี
ครับ ถ้ามันเป็นพี่น้องกันมันจะยังไงฮะ
มันพวก mammal เราไม่นิยมทำเลือดชิดอะค่ะ เพราะว่าเขาเกิดออกมาเขาจะมีความพิการค่อนข้างสูง บางทีอาจจะแบบ
อ๋อ
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคนเลย พวกเนี้ย ถ้าคนแปลกหน้าเฉียดใกล้ๆเนี่ยลำบากเลยนะ เพราะว่าถ้าเราเดี๋ยวให้พี่ซันลองเฉียดมาก็ได้มันจะเอามือแบบล้วงพยายามที่แบบจะดึงเข้ากรงอย่างนั้นเลย
เป็นยังไงฮะ เหรอ มันจะคว้าเลยเหรอ
ใช่ อยู่นิ่งๆก็ได้พี่สันเขาเขาแบบเอาไปเอาไปไม่ได้แต่อาจจะขุดได้
คือ อ๋อเหรอ โอ้ยนี่ไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ไง
เขาจะพยายามดึงเข้ากรง
โอ้ย เล็บแหลมเหมือนกันนะ
ใช่
แต่เขาคงขุดทรายทุกวันนะมันเหมือนโดนตะไบอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่เพราะอันนี้ไม่ไม่ค่อยได้ตัดเล็บเลย
โอ้โอ้ <laughs> อ่านี่ก็เป็นพฤติกรรมของเมียแคทนะครับที่พยายามจะจู่โจมเรานะ
จริงๆถามว่าเหมาะกับมือใหม่ไหมเป็นสัตว์ที่เหมาะนะแต่ว่า
อ๋อเหรอ
มาจะแนะนำเป็นว่าให้เลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กถ้าตัวเล็กคือเขาจะติดคนเลี้ยงรักเจ้าของมากเป็นสัตว์ที่แบบคลั่งรักเจ้าของมากถ้าใครเหงาแบบอยากเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแต่ดูแบบอยากได้สัตว์แปลกอันเนี้ยแนะนำตอบโจทย์มากๆเลยแต่ว่าจะรำคาญแค่เสียงเสียงเขาจะแบบกิ๊กกิ๊กกิ๊กตอนเด็กๆเฉยๆแต่พอโตมาก็จะน้อยลงแต่ถามว่ามีไหมมันก็มี
อ๋อ อืม อ๋อคือเขาจะมีเสียงเฉพาะตัวตลอดเวลาเลยใช่ไหม
และ ใช่ ก็จะเป็นอย่างนั้นยิ่งตอนหิวช่วงเด็กๆเนี่ยจะดังเป็นพิเศษเลยแต่พอโตมาก็
เสียงเป็นยังไงอ่ะเป็นยังไง
มันไม่ร้องแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดนจะได้
<laughs> มันไม่ร้องแล้วใช่ไหม
เนี่ยจะดังกึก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 อย่างเงี้ย ร้องไหมลูก
แล้ววิธีการเลี้ยงอ่ะสมมุติเราเราจะเริ่มเราซื้อมาแล้วเราต้องดูแลมันยังไง
ซื้อมาตอนแรกเลยเราต้องถามที่ฟาร์มว่าเขาให้นมยี่ห้ออะไรเพราะว่าอย่างเมียแคทเนี่ยมันจะมีนมอยู่สองอย่างคล้ายๆแรคคูนเลยก็คือ Royal Canin กับ เค เอ็ม อาร์ ของแมวก็ถ้าที่ฟาร์มให้อันไหนมาแล้วก็ให้อันนั้นเหมือนเดิมแล้วก็สักประมาณเดือนเดือนหนึ่งอ่ะแล้วก็เริ่มให้เป็นอาหารพวก
อ๋อ
Royal Canin พวก starter แช่น้ำนิ่มๆให้เขาเริ่มแทะเองได้แล้วแล้วหลังจากนี้เขาก็จะกินเองได้ส่วนอาหารที่มายให้ของที่บ้านตอนนี้มาจะให้เป็นหลักๆเลยคือมีอาหารเม็ดแล้วบางมื้อก็จะให้เป็นบาร์ฟแล้ว
ครับ อาหารเม็ดเนี่ยใช้เป็นอาหารยังไงฮะ
ใช่ Royal Canin เลยค่ะของ
ของของแมวหรือไงฮะ
จริงๆมันก็ก้ำกึ่งระหว่างแมวกับหมานะแต่ว่ามายจะใช้เป็นเหมือนแรคคูนเลยก็คือสลับเอาเดือนหนึ่งแมวเดือนหนึ่งหมาเพราะว่าจริงๆหมาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการสารอาหารแบบไหนมากกว่าก็เลยแบบจะสลับทีละเดือน
อ๋อ อ๋อจริงจริงจริง ครับ
ประมาณนั้น
จะได้ไม่มีสารอาหารอะไรที่มันสูงเกินนะส่ลับ
ใช
balance กันนะครับ
อันนี้คือของที่บ้านนะแต่อย่างของคนอื่นมายก็ไม่แน่ใจว่าเขาปรับยังไง
เป็นสูตรที่บ้านของมายนะครับ
ใช่สลับกับ BARF กับแมลงด้วย
อ๋อกินของสดด้วยแล้วก็กินแมลงด้วยนะครับ
ใช่ แมลงก็เป็นแมลงฟีดทั่วไปในห้างเลยพวกดักแด้จิ้งหรีดหนอนด้วงอะไรพวกเนี้ยกินได้หมด
อย่างบาฟนี่ต้องผสมพวกผักหรือเปล่าครับสำหรับเมียแคท
ของ มายมาจะแบ่งเป็นสองวันสองอย่างถ้าวันไหนขี้เกียจมาก็จะไปซื้อ BARF สำเร็จของหมาที่อยู่ในร้านที่แบบว่าถุงหนึ่งร้อยบาทอย่างนั้นน่ะ
ครับ อ่า
แบบห้าห้าร้อยกรัมอย่างนั้นก็อันนั้นเขาจะมีผสมพวกแครอทพวกอะไรมาด้วยแต่ถ้าทำเองมาจะไม่ผสมเพราะ
ครับ ซึ่งจริงๆเขากินผักได้ด้วยใช่ไหม
กินได้เอออันนี้ชอบผักบุ้งชอบอะไรพวกอย่างนี้มากเลยพวกผักสลัดผักบุ้ง
อ๋อ คือต้องให้กินผสมไปเรื่อยใช่ไหมครับ
ใช่ก็กินกินบ้างแล้วคือมาอยากเน้นหลากหลายอะมาไม่อยากให้แบบซ้ำไปซ้ำมานะ
ครับครับ
สารอาหารเขาจะได้แบบหมุนเวียนเหมือนเอ่อเลี้ยงสัตว์พวกนี้ก็เหมือนทุกอย่างเลยเตกูเมียแคทและคูนก็ต้องสลับหมุนเวียนอาหารบ้าง
อย่างเราต้องรองพื้นด้วยทรายหรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ถ้าเลี้ยงในกรงข้างนอกมาแนะนำเป็นทรายดีที่สุดเพราะว่ามัน อย่างเรื่องกลิ่นเนี่ยทรายมันจะช่วยกลบกลิ่นได้นิดหน่อยอยู่นะ มันจะไม่ได้ถ้ามันจะไม่ได้เหม็นมาก ถ้าเราลองเลี้ยงในบ้านเนี่ยมาเคยเลี้ยงในบ้านแล้ว
ครับ
คือกลิ่นอึนี่สุดยอดเลยของเมียแคทจะแรงยิ่งกว่าหมาแมวอีกนะ
<laughs>
เพราะว่าเขากินเป็นสัตว์กินเนื้อ
อ๋อ ครับ
กินเนื้อกินแมลงอะไรพวกนี้อึเขาจะค่อนข้างเหม็นแล้วเขาว่าชอบเอาตัวไปคลุกอึคลุกฉี่เล่น
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นทรายมันจะดีกว่า
อ๋อทรายก็ช่วยกลบกลิ่นแล้วก็เป็นการแบบอะไรนะเอ็กซ์ไซส์ด้วย
ใช่เขาพฤติกรรมเขาเขาชอบขุดเนี่ย
อ่า หวังว่าทั้งคู่จะมีลูกไวๆนะ ให้พี่มายนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูน้องแรคคูนกันบ้างดีกว่าเนาะ เดี๋ยวให้คุณมายแนะนำหน่อยครับว่านี่คือตัวอะไรครับผม
อันนี้เป็นแรคคูนนะคะ ส่วนตัวตอนนี้ชื่อคีล่าเป็นตัวเมีย
ครับคีล่าสวัสดี
ตัวนี้เป็น เควินเป็นตัวผู้
โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
ใช่มันอ้วนนะช่วงนี้
นี่ ผมยังไม่เข้าใกล้นะครับ ยังระแวงอยู่นะ เผื่อเผื่อว่าเขาจะมีปฏิกิริยาเนาะ
<laughs>
นี่เควิน
แต่อันนี้กับเจ้าของเขาน่ารักไง แต่กับคนอื่น
เราไม่รู้
บายก็เคยพาออกงานออกอะไรงี้นะ เขาก็แบบว่า บางทีเขาก็อารมณ์ดี บางทีเขาก็อารมณ์ไม่ดีอะ
อ๋อครับ เควิน
แต่ถ้าเล่นน่ะ ตัวนี้เล่นกับคนอื่นได้ แต่ตัวนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าตัวนี้ไม่ชอบคนแปลกหน้า
เหรอ หวงเหรอหวงอ๋อ อันนั้นชื่ออะไรนะ
คีล่าตัวเมีย
คีล่าเป็นสาวนะ
ใช่ แต่ผัดขนเลยน่าเกลียดหน่อย
รู้สึกว่าคีล่าจะตัวผัดขนและผอมลงมาเลยใช่ไหม เพราะว่าขนเขาหนามากเลยเนาะ
ใช่ ผัดไปเยอะมากเลย
อืม และจริงๆก็คือนี้เควินเนี่ยไม่อาจจะไม่ได้อ้วนก็ได้นะ
สนมาก
แต่ว่าขนอาจจะเยอะใช่ไหม
ใช่จริงๆคีล่าอ้วนกว่า
<laughs> จริงเหรอ
ใช่
อ่ะลองลองคลำแบบว่าให้
อืม
ขนเขาเป็น โอ้โหขนหนามาก
อ่ะกำได้เลย กำได้เลย
ขออนุญาตจับหน่อยนะเควิน
อ่ะเดี๋ยวจับได้ให้
นี่ขนหนามาก
ใช่ แต่ช่วงนี้ขนเขาจะหยาบหน่อย เพราะว่าเขาเลี้ยงอยู่ในอ่าปูน เดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าเนี่ยจะทำเป็นกระเบื้องละ
อ๋อ
เพราะว่าเลี้ยงอย่างนี้มันค่อนข้างจะสกปรกนะ
ครับ
เพราะว่าเขาขุดดินอ่ะ ขุดปูนขึ้นมา
อ่าระวัง โอ้ย <laughs> เกือบไปแล้ว เขาโดนคว้า
<laughs>
โดนเมียแคทคว้าแล้วครับ เกือบไปแล้ว เราต้องระวังข้างๆด้วย อ่าแรคคูนเนี่ยเขามีกี่สียังไงบ้างครับ
อ่า
ตอนนี้ที่
ก็
ที่เขาเพาะพันธุ์กัน
เอ่อถ้าในไทยหลักๆที่แบ่งแยกกันชัดเจนก็จะเป็นเดี๋ยวลูก <laughs> สี normal นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสี normal เป็นพื้นฐานเลยใช่
อ่าตัวไหนสี normal ตัวนี้เหรอ เควินเหรอสี
ใช่
normal ทำไมมันส้มๆยังไงไม่รู้
ใช่ นั่นแหละมายก็คิดว่ามันมายก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าตอนซื้อมาคือมันเป็น
<laughs>
normal แต่ว่าแม่เขาจะดำมากเลยนะ ปล่อยออกมาก่อน
เนี่ย
<laughs> แล้วก็คีล่าก็เป็น normal เหมือนกันค่ะแล้วใช่
อ้าวเหรอ สีแดงทั้งคู่เลยนะแต่จะแดงๆใช่
ใช่ แต่มันออกแดงๆเนาะ <laughs> แล้วก็จะมีเอ่อสีแชมเปญนะจะเป็นสีเอ่ออ่อนกว่านี้
ครับ
แล้วก็จะเป็นสี albino ค่ะ
albino ก็คือเป็นตัวเผือกใช่ไหม
ใช่ เผือกตาแดงเลย
เคยเห็น albino นี่มันคล้ายๆ มันไม่มีลายแว่นอย่างนี้แล้วมันดูเหมือนหมาจิ้งจอกเลยนะ
ใช่ อันนี้มันจะเป็นแว่นนะ
อื
แต่อันนี้มันก็เขากำลังกำลังผัดขนนะ
ม
เพราะว่าข้างหน้าเขาเริ่มเป็นสีเทาแล้ว
อ๋อครับ ผัดขนเนี่ยมันมีฤดูไหมหรือยังไงครับ
มีมีมีเป็นฤดูด้วย แล้วก็เรื่องมัน พอๆกับเขาเรียกว่าอะไรนะการติดสัตว์อ่ะจะเป็นเป็นฤดูเหมือนกันแต่แรคคูนต้องระวังตอนติดสัตว์เพราะว่าหลายคนก็โดนกัดแบบเย็บไปสิบกว่าเข็มก็มีนะเพราะว่าฟันเขาค่อนข้างแหลม
อ๋อ ช่วงพั อ๋อครับ อืม ใช่ไหม
เขาขี้หงุดหงิดนะลองอุ้มดูไหมไม่ไม่มาให้อุ้ม
อ่ะจับมือได้ไหมจับจับขาได้ไหมอ่านี่เควินผมจะเสียวเสียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกกัน เขาดมเขาดม
อ่าโอเค
อ่ะ
แล้วจับแบบระแวงแล้วเขาจะไอ้นี่เนาะ
ใช่
โอ้โหเควินโอ้โหดูสิ
เพราะปกติตอนเย็นจะใส่สายจูงแล้วพาไปวิ่งข้างนอกกัน
อ๋อครับเคยเห็นเคยเห็นที่มายเอาลงคลิปอ่ะ
เขาก็จะ ใช่เขาก็จะชินกับการไปข้างนอกเดี๋ยวนี้ไม่ได้อาบน้ำเลยมันก็เลยแบบขนหยาบหน่อย
อืม ขนหยาบต้องจับแรงๆนะเมื่อกี้ผมระแวงเขาก็จะเออระแวง
ใช่ต้องแบบขยี้ขยี้ เขาจะได้แบบไม่รำคาญเหมือนเหมือนจับเสือนะเคยไปจับเสือใช่ไหม
ครับครับ อ่าใช่ใช่ จับเสือเขาจะบอกว่าให้เราจับแรงๆเขาจะได้รู้สึกตัวเดี๋ยวเหมือนยุงกัดอะไรเงี้ยเขาจะได้ไม่รำคาญตัวหนักไหมครับเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่หนักหนักค่ะประมาณสิบกว่าโลได้ตอนนี้
อ๋ออย่างแรคคูนเนี่ยเราเลี้ยงยังไงครับกินอะไรยังไงบ้าง
กินอาหารเหมือนกันเลยค่ะเหมือนเมียแคทเลยแต่ว่าแค่แรคคูนที่บ้านเนี่ยไม่กินบาร์ฟบ้านอื่นอาจจะกินแต่บ้านเนี้ยไม่กินแล้วก็พวกของต้มพวกไก่ต้มอะไรพวกเนี้ยบ้านอื่นก็กินแต่บ้านเนี้ยไม่กิน
อ๋อ ทำไมอ่ะทำไมดื้ออ่ะ
<laughs> บ้านนี้ชอบกินแบบว่าถ้าผลไม้ก็ต้องเป็นแบบ freeze dry อะไรอย่างเงี้ยใช่กินของแพง
โอ้เหรอโอ้โหกินหรู
<laughs> เนื้อไก่ก็ต้องเป็น freeze dry ถ้าไม่งั้นไม่กินใช่
<laughs> ติดหรูนี่นา ติดหรูนี่นา
แต่ว่าชอบมากเลยคือขนมคนอ่ะ
เหรอ
พวกแครกเกอร์อะไรพวกเนี้ยค่ะชอบมาก
อ๋อแต่จริงๆแล้วเขากินได้แบบแทบทุกอย่างได้อยู่แล้วเนอะแรคคูนเนี่ย
ใช่ใช่
ที่ต่างประเทศเขาแบบคุยขยะกันเลย
เขาเขาใช่เขาอยู่ในขยะ <laughs> ไปไหน
อืมเพราะฉะนั้นเรื่องอาหารเนี่ยก็คือกินได้แทบทุกอย่างเลย
ใช่เราไม่ต้องเป็นห่วงว่าเขาแบบว่าอุ๊ยอันนี้จะกินไม่ได้อะไรไม่ได้เขาได้หมด
นะ หลากหลาย ครับ ไม่มีปัญหากับเรื่องการอยู่รอดนะนี่
มีปัญหาอย่างเดียวเรื่องเขี้ยว
อ๋อใช่
บางคนเขาจะพาไปตัดฟันด้วยนะแต่ไม่เลี้ยงมาก็ไม่อยากตัดฟันเขาอะ
เหรอ อ๋อแสดงว่าคือกรณีโดนกัดเนี่ยบ่อยสุดๆแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่า
สำหรับผู้เลี้ยงนะ
เอ่อเวลาติดสัตว์อะเขาจะค่อนข้างที่จะดุมาก
ช่วงฤดูผสมนี่เขาช่วงไหนครับพอทราบไหมเหรอ
ช่วงนี้เลยค่ะ ใช่
ช่วงหน้าร้อนนี้เลยเหรอครับ
ใช่แต่ว่าอันนี้คือไม่รู้ว่าผสมเป็นหรือเปล่า
<laughs> ยังเด็กๆอยู่ใช่ไหม
<laughs> เอาน่ายังยังไม่ปีเลยค่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> ตัวใหญ่มาก
ใช่ อ่าตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดเดือนได้
พอเห็นแล้วเราก็นี่นะมันน่ารักอ่ะ
มันอ้วน
อืม
<laughs> อืม
น่ารักจังเลย
มันจับกล้องแน่นอนเพราะไปเคยพาไปเลียบด่วนก็ไปคว้ากระเป๋าคนอื่นเขา
อันนี้แล้วแล้วแนะนำมือเขาหน่อยครับมือเขาเป็นลักษณะยังไงเนี่ยมันมัน
<laughs> มือเขาจะเหมือนลิงใช่
คล้ายๆลิงเลยเนาะ เดี๋ยวโชว์มือนี่มือเขานะครับจะมีห้านิ้วนะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้เป็นนิ้วโป้งที่มันอยู่ระหว่างตรงข้ามกันอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะมันจะไม่ได้ไม่ได้แบบขยำได้เหมือนลิงแต่ว่าเวลากินอาหารเวลาเขาจะใช้นิ้วช่วย
อ่า ครับครับเห็นเขาถืออาหารกินได้นะ
ใช่ใช่
นี่ก็คือเป็นเรื่องของ mammal นะครับที่คุณมายเลี้ยงอยู่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะตอนนี้ก็จะมีเป็นเมียแคทนะครับแล้วก็น้องเควินที่เป็นแรคคูนนะครับ
ใช่
<laughs> น่ารักมากเลย โอเคขอบคุณนะครับเควินบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายก่อนนะ ไม่เอาอะไรเลย
โอเค อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง BalconZoo ด้วยนะครับแล้วก็ช่อง
<laughs> เขาก็พอเลยนะ
Power Paws ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะไปดูเตกูกันนะครับเป็นฟาร์มเตกูของมายนั่นเอง
ใช่
โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย
โอ้ย <laughs>